ช้าค่ะเพื่อนๆ 8 โมง 56 นาทีค่ะ ทำโน่นทำนี่ ที่จริงก็ตื่นตั้งนานละ <laughs> เก็บผ้าซัก เก็บผ้าตาก เก็บขยะส่วนตัว กินขนมปังสังขยา ขนมปังกับอะไรนะ หม้อแกงที่ทำเมื่อวาน อร่อยมาก ชื่นใจ ไม่ต้องซื้อ ฟักทองลูกเล็กลูกเดียว กะทิกล่องหนึ่ง ไข่สองใบ ใส่เกลือไปหน่อย แต่ลืมใส่แป้ง <laughs> ทีนี้ก่อนทำจะฟังคลิปให้ชัดๆ เตรียมให้พร้อม ต้องเตรียมมาไว้ข้างหน้า อร่อยค่ะ ถูกตังค์ด้วย เนี่ยได้หลายวันอยู่เนี่ย ฟักทองลูกเล็กๆ อะค่ะ ไข่สองใบ กะทิกล่อง เขาบอกให้ใส่แป้งไปสองสามช้อน ลืม <laughs> ก็เช้ามาก็ได้นะคะ ขนมปังกับหม้อแกงที่ทำนะคะ หม้อแกงฟักทอง แล้วก็ตอนนี้ก็มานั่งดื่มกาแฟค่ะ กาแฟอุ่นๆ สบายใจ <laughs> ก็ตื่นมาก็ดูข่าวค่ะ ข่าวโน่นข่าวนี่ ส่วนมากจะเป็นข่าวน้ำนะคะ น้ำท่วมน้ำนองเจ้า ตังแป้ตังน่านก็ โอ้ สะพานขาด น้ำยังนักอยู่เจ้า ทองขาวทำอะไรนะ วันนี้ทองขาวเหงา พี่กายไปโรงเรียนละ โอ้ ตอนนี้ใจ๊แท็บเล็ตมันหนัก ผ่อตัง ผ่อจะมีคนมาก่อ นั่นน่ะ รออีกสัก 2 เดือน กว่าพี่เขาจะออกมา ทีนี้ไม่เหงาละ ลูกก็จะได้มาเติมเต็มชีวิตของแม่ หื้อแม่ ชีวิตแม่ว่างๆ บ่มีใผมาอู้มาเอ่ยตวย น้องพลเปิ้นก็ทำงานเมื่อคืน ปิ๊กมาก็แม่ไปนอนเน่อ ค่ำมาก็แม่หนูไปทำงานเน่อ เอ็นดูล้ำ แหม 2 เดือนเจ้า แหม 2 เดือนเปิ้นก็ จะออกงานแล้วเจ้า สงสัยมีแพลนอะหยังสักอย่างอะเนี่ย ถ้าจะรออ้ายปิ๊กมาก่อน ถามก็บ่ได้ ถามก็บ่ปาก มันอู้ยากนะลูกเฮาอะ อาจจะไปตางภูเก็ต เฮาเดาเนาะ เพราะว่าตางภูเก็ตเงินดี แต่ถ้าอยู่ตางปู๊นเฮาก็เป๋นห่วงเปิ้นนะ กึ๊ดเติง แล้วก็อาจจะไปเฮียนต่อเมืองนอกก็ได้ บ่ฮู้ บ่แน่ <laughs> เดา ทรงผมดีก่อเจ้า <laughs> รับกับใบหน้าก่อเจ้า เล็มเองนะฮะ แต่เฮาก็ต้องระวังนะ เวลาข้างหูเนี่ย อย่างเงี้ย เฮาจะหมุนไปตางไหน เฮาจะหมุนเข้ามาตางนี้กา หรือว่าจะหมุนออกกา มันก็ต้องหื้อได้ทำเหมือนกั๋นตึงสองข้างนะเจ้า เนี่ย เฮาก็หมุนลงไปเรื่อยๆ หมุนเข้าหรือว่าหมุนออก ต้องหมุนหื้อเต้ากั๋น มันจะได้สไลด์เต้ากั๋น <laughs> ตางหน้านี่ก็เหมือนกั๋น เต้าพ่องก็บ่เต้าพ่องก็บ่เป๋นหยังเจ้า เอา บ่ใจ้ไปออก บ่ใจ้งานใหญ่งานโต เฮาบ่ใจ้คนรวยผู้ดี ตี้เปิ้นจะไปงานสังคมชั้นสูงอะเจ้า ชั้นอย่างมอกเฮาเขานี่ โอ้ ต้องอ่าน อย่างใดก็ได้ <laughs> ยิ่งเฮาซ้ำฮ้าย บ่สนเลยเจ้า จะชุดจะอะหยังก็หยิบคนเดียว เอาปั้นเข็มห้อยๆ เอา หยิบเวย สั่งผ้าขาวม้ามาโคลนหื้อก็บ่มาเตื้อ <laughs> เมี่ยงดิบก็กำเดียว สองชิ้นก็หยิบวันเดียว <laughs> โอ้ย เยียะได้ เฮาจะสั่งผ้าขาวม้าแบบถูกๆ ก็สั่งมาแล้วเจ้า เอาไว้มาปกหั้นปกนี่ เจ็ดหั้นเจ็ดนี่ ไว้ปกเขียงเนี่ยเจ้า เมื่อค่ำเมื่อคืน เขียงถ้าเฮาใจ๊แล้วเฮาก็ทำความสะอาดแล้วเฮาก็เอาผ้าปกไว้ ตึงมีดตึงเขียง อะหยังก็จ้างเจ้า <laughs> หันมางามอย่างอี้นะ ละเอียดละ ฟังอัน อะหยังก็อนามัยจัดเนี่ย อนามัยจัดเจ้า ล้างเนี่ย โอ้โห สองเตื้อสามเตื้อ แจ้เบกกิ้งโซดาตวย <laughs> ฟันเนี่ยเจ้า ถ้าเฮาเอาไว้อย่างเงี้ยฮะ เปิ้นจะสะอาด ถ้าเฮาเอาฟันป๋อมไปใส่เนี่ยเจ้า จะเหม็นเจ้า สกปรกเจ้า มันเศษอาหารอะหยังก็จะไปยัดเนาะ ต้องล้างตรงนี้ บ่เอาเจ้า เนาะ <laughs> แก่แล้วแก่เลยดีกว่า สบาย แต่ว่าอ้ายฮู้จักกั๋นในคลิป ในช่อง ผ่านช่องอู้กั๋นแก้ง่อมอะเจ้า เปิ้นก็เอาผักแส้วมาส่งหื้อเจ้า อู้ สมใจ๋ สี่ตะกร้าก่อน เดี๋ยววันเสาร์หน้าก็จะเอาลงปลูก หื้อมันขึ้นกั๋นตวยผักฮวนฮะเจ้า มันขมเหมือนกั๋น <laughs> นักวิจัยฝรั่งอะฮะ เปิ้นว่าเปิ้น ต้นไม้ต้นหยังเนี่ย เปิ้นก็ชอบอยู่ตวยกั๋นเจ้า ชอบมีเพื่อน อ้อ สั่งดอกกล้วยไม้มา มะคาร่ามาฮะ ก๋องอยู่ฮะ รอสั่งอันนี้ก่อน ลวด ลวดสีเขียว ลวดมัด มัดผัก มัดต้นไม้อย่างเงี้ยเจ้า บ่าเดี่ยวตอกมันบ่มีแล้วเจ้า มีฮะ แต่เฮาก็ต้องบิดอะ ลวดเฮาก็หมุนๆ เอาแป๊บเดียวใจ๊ต่อได้ หนึ่ง สอง อึ๊บ อุ้ย กาแฟเจ้า ชื่นใจ ก็นั่งเอาตี๋นขึ้นนะเจ้า แต่ว่าก็ โอ้ ได้หลานยู้จ้วย เพราะว่า สมาเต๊อะ ตี๋นเฮาเป๋นแผลเจ้า วันนี้เป๋นใดพ่องบ่ฮู้เนี่ย เดี๋ยวขอโชว์หน่อยนะ โอ้ ยังปองอยู่ ยังบ่แตกเตื้อ เนี่ยเจ้า เอาเข็มจี้ดีก่ะ แต่ต้องเผาก่อนเนาะ ต้องชุบแอลกอฮอล์ก่อนเนาะ โอ้ย สุมาเต๊อะ เนี่ยเจ้า ข้างนี้ตี้เดินบ่ได้อะเจ้า แต่บ่าเดี่ยวนี้ก็ยังดิ้นได้พ่อง บางทีเฮาก็ลงน้ำหนักหื้อเปิ้นเกย เดี๋ยวลุกออกมาก่อน ก็หัดเดิน ข้างนี้ตี้เดินบ่ได้ ข้างนี้ก็ซ้ำมายันบ่ได้หาเมาะ กั๋วมันเจ็บ กั๋วมันเป๋นแผล โอ้ เนี่ยฮะ เจ้าอะ หนังมันลอกอะเจ้า มันดำนะ เนี่ย แต่ก่อนมันดำอะ เจ้าก็เอาออยล์อะถูเปิ้นออกละ เนี่ย ต๋อนนี้ตังบนนี่ก่ำลังจะลอกเจ้า เช็ดแฮงก็บ่ได้ กั๋วเปิ้นเป๋นแผล เพราะข้าเจ้านี่ผิวหนังบาง เซนซิทีฟ <laughs> โอเคนะเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า